หน่ากินกับป๊าป๊าไหมเนี่ยลาบอร่อยไหมทีละลาบไกล่ลาบไก่ให้เรากินกับย้อะไรกินนัน่นเผ็ิดลายแล้วเลิกงานกลางวันมากินข้าว้ำเมีย เแซบปะท่า่าแฟนขับคอมมาถ่ายพ่อน้องหนูนาตอนกินข้าวให้ดูหน่อยแ็นแฟนขับรีเควสแดด แคนแอนเดรียสแอตตานวลติงเม็ดไทยหมดลาบใกล,ไกกกลกกไ้ไหมแอนเดรียสแอบปทีลักบกทัวบักท้วนเลยเ่ากินผักไส้ไหมเบ่งเปลี่ยงไม่นากินมไหมอ่ะกินกับป,ป้าป้าไม่รู้๋อไม่กินโอเค อ,อารมณ์บอดีน้องหนูนะมับนบานแล้วแสบแล้ว,ลวกินแสบ 等坡等面等路。